สวัสดีค่ะทุกคน อาจารย์อำนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของหัวข้อที่ฉ่ำชื่นฉ่ำใจกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการออกแบบระบบชลประทานงานภูมิทัศน์สำหรับพื้นที่นันทนาการค่ะ เรามาดูกันที่ part แรกนะคะ ว่ามันจะมีแนวทางการออกแบบอะไรที่ช่วยเหลือเราได้บ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เช่นเคย ความสำคัญของการออกแบบระบบชลประทานงานภูมิทัศน์เนี่ย ทำทำไม เป็นเรื่องของการจัดหาน้ำที่เพียงพอค่ะ เมื่อมีการจ่ายน้ำที่สม่ำเสมอให้กับพืชพันธุ์ในพื้นที่นันทนาการ ทั้งในช่วงที่มีฝนตกไม่สม่ำเสมอ หรือในช่วงฤดูแล้ง การชลประทานเนี่ยกลายเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันภาวะขาดแคลนน้ำและรักษาสุขภาพของพืชพันธุ์ค่ะ การเจริญเติบโตและการพัฒนาของพืชค่ะ น้ำเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะช่วยให้พืชเติบโตและพัฒนาได้อย่างเหมาะสม ช่วยให้พืชได้รับความชื้นเพียงพอ การสังเคราะห์แสง การดูดซึมสารอาหาร การทำงานทางสรีรวิทยาโดยรวมค่ะ รวมทั้งส่งเสริมระบบรากที่แข็งแรงและใบที่เขียวชอุ่มนะคะ การบรรเทาภาวะขาดแคลนน้ำจากภัยแล้ง ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำเนี่ยค่ะ การจ่ายน้ำโดยตรงไปยังโซนรากของพืช จะช่วยให้พืชทนต่อช่วงฤดูแล้งได้ ลดผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำค่ะ การเพิ่มความสวยงามของภูมิทัศน์ค่ะ เมื่อพืชได้รับน้ำอย่างเพียงพอ ก็จะแสดงสีสันที่สดใส ใบไม้มีสีเขียวชอุ่ม ซึ่งเป็นรูปแบบการเจริญเติบโตที่น่าดึงดูดใจค่ะ ส่งผลให้พื้นที่นันทนาการที่เราออกแบบเนี่ยยังคงดึงดูดสายตาและเชิญชวนผู้มาเยี่ยมชมและผู้ใช้สอยค่ะ การป้องกันการลดลงและการตายของพืช ซึ่งหากเราเนี่ยมีระบบให้น้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ จะส่งผลเสียต่อความงามโดยรวมและความสมดุลของระบบนิเวศภายในภูมิทัศน์ ดังนั้นการให้น้ำที่มีประสิทธิภาพช่วยลดความเสี่ยงของการสูญเสียพืชพันธุ์ ช่วยรักษาความหลากหลายและการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ค่ะ การสนับสนุนกิจกรรมนันทนาการ พื้นที่นันทนาการมักรวมถึงสนามกีฬา พื้นที่เล่น และพื้นที่จัดกิจกรรมที่มีผู้คนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เข้ามาใช้สอย ซึ่งจะต้องการความปลอดภัย ความมั่นคง และสนับสนุนต่อกิจกรรมที่เราตั้งใจจะออกแบบไว้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราให้น้ำพืชพันธุ์อย่างมีประสิทธิภาพ สภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็จะสนับสนุนกิจกรรมนันทนาการค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ได้แก่การอนุรักษ์น้ำ การจัดการภูมิทัศน์อย่างยั่งยืน การส่งน้ำอย่างมีประสิทธิภาพในสถานที่และเวลาที่จำเป็น นำไปสู่การลดการสูญเสียน้ำ และสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ การส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพ โดยช่วยค้ำจุนชีวิตพืชที่หลากหลาย เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลง นก และสัตว์ป่าอื่นๆ ช่วยสร้างความสมดุลทางระบบนิเวศ และสร้างความยืดหยุ่นของพื้นที่นันทนาการค่ะ การสร้างความรู้สึกของสถานที่ พื้นที่นันทนาการที่ได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพนั้น จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้มาเยี่ยมชม ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้มาเยือนกับธรรมชาติ รวมถึงชุมชนและผู้อยู่อาศัยต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว การสร้างประสบการณ์ของผู้ใช้สอยค่ะ แน่นอนค่ะ การให้น้ำที่มีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มประสบการณ์โดยรวมของผู้ใช้สอยในพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ได้แก่ การเดินเล่นในสวน การปิกนิกบนสนามหญ้าเขียวขจี การเพลิดเพลินกับกีฬาในสนามที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี นำไปสู่การสร้างประสบการณ์ที่ดีและความสนุกสนานให้กับผู้เข้าชมทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายหลักของพื้นที่นันทนาการ สำหรับหัวข้อนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรกันบ้าง 1. การทำความเข้าใจความต้องการระบบชลประทานของพื้นที่นันทนาการ 2. ประเภทของระบบชลประทาน 3. การวิเคราะห์การแบ่งเขตและความครอบคลุม 4. การพิจารณาแหล่งน้ำและปริมาณ 5. การควบคุมการชลประทานและระบบอัตโนมัติ 6. กลยุทธ์การอนุรักษ์น้ำ 7. การชลประทานแบบหยดเพื่อภูมิทัศน์ที่ยั่งยืน 8. การออกแบบระบบชลประทานที่ใช้สปริงเกอร์ 9. การเก็บน้ำฝนเพื่อการชลประทาน 10. การบำรุงรักษาและการบริหารจัดการชลประทาน 11. งบประมาณและการดำเนินการค่ะ 1. การทำความเข้าใจความต้องการระบบชลประทานของพื้นที่นันทนาการค่ะ อาจารย์จำแนกออกเป็น2หัวข้อที่เราควรจะคำนึงนะคะ ก็คือ 1. ว่าด้วยเรื่องการวิเคราะห์ที่ตั้งโครงการค่ะ และการประเมินความต้องการน้ำ เราต้องดูเรื่องของการประเมินประเภทของดินและการระบายน้ำ การกำหนดอัตราการคายและระเหยของน้ำ การระบุความต้องการน้ำของพืชพันธุ์ที่เราใช้ในการออกแบบนะคะ ส่วนที่2ก็คือการคำนึงถึงปัจจัยด้านแวดล้อมและความยั่งยืนค่ะ 2. ประเภทของระบบชลประทาน อาจารย์จำแนกออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ 1. ภาพรวมของวิธีการให้น้ำแบบต่างๆ 2. ข้อดีข้อเสียของระบบชลประทานแบบต่างๆ 3. การเลือกระบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพื้นที่นันทนาการ 3. การวิเคราะห์การแบ่งเขตและความครอบคลุม อาจารย์จำแนกออกเป็น 3 หัวข้อด้วยกันค่ะ 1. การแบ่งพื้นที่ออกเป็นเขตชลประทาน 2. การจ่ายน้ำที่สม่ำเสมอและความครอบคลุม 3. การเอาชนะความท้าทายในภูมิประเทศที่ไม่ราบเรียบ 4. การพิจารณาแหล่งน้ำและปริมาณ อาจารย์จำแนกออกเป็น 3 หัวข้อเช่นกันนะคะ 1. การประเมินแหล่งน้ำในพื้นที่โครงการ 2. การคำนวณปริมาณน้ำและความต้องการเพื่อการชลประทาน 3. การพิจารณาคุณภาพน้ำและการบำบัด 5. การควบคุมการชลประทานและระบบอัตโนมัติ อาจารย์จำแนกออกเป็น 3 หัวข้อเช่นกันค่ะ 1. การทำความเข้าใจกับเครื่องควบคุมการชลประทานและเครื่องตั้งเวลา 2. การนำเทคโนโลยีการชลประทานอัจฉริยะมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ 3. ระบบตรวจสอบและควบคุมระยะไกล ซึ่งจะอำนวยความสะดวกการบำรุงรักษา โดยใช้กำลังคนที่น้อยลง แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ 6. กลยุทธ์การอนุรักษ์น้ำ สามารถจำแนกข้อคำนึงที่ควรพิจารณาออกเป็น 3 หัวข้อค่ะ 1. การผสมผสานแนวปฏิบัติด้านชลประทานอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การคลุมดินและจัดการความชื้นในดิน 3. ตารางการให้น้ำและการปรับเปลี่ยนตามฤดูกาล 7. การชลประทานแบบหยดเพื่อภูมิทัศน์ที่ยั่งยืน สามารถจำแนกออกเป็น 3 หัวข้อค่ะ 1. ข้อดีของการชลประทานแบบหยดในการอนุรักษ์ 2. การออกแบบระบบน้ำหยดสำหรับเขตปลูกต่างๆ 3. การบำรุงรักษาและการแก้ไขปัญหาการชลประทานแบบหยด 8. การออกแบบระบบชลประทานที่ใช้สปริงเกอร์ สามารถจำแนกออกเป็น 3 หัวข้อค่ะ 1. การเลือกประเภทและหัวฉีดที่เหมาะสม 2. ความครอบคลุมและการกระจายที่เหมาะสม 3. การบริหารจัดการปัญหาลมและการกระจายของละอองน้ำ 9. การเก็บน้ำฝนเพื่อการชลประทาน สามารถจำแนกสิ่งที่ควรคำนึงออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ 1. การกักเก็บน้ำฝนเพื่อใช้ในงานภูมิทัศน์ 2. การออกแบบถังเก็บน้ำในพื้นที่นันทนาการ 3. ประโยชน์และข้อจำกัดของการเก็บน้ำฝนค่ะ 10. การบำรุงรักษาและการบริหารจัดการชลประทาน สามารถจำแนกออกเป็น 3 หัวข้อนะคะ ก็คือ 1. การพัฒนาแผนบำรุงรักษาการชลประทาน 2. การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครด้านการจัดการชลประทาน 3. การแก้ไขปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับการชลประทานค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ 11. งบประมาณและการดำเนินการ สามารถจำแนกออกเป็น 2 หัวข้อค่ะ 1. การประมาณค่าใช้จ่ายและการวางแผนงบประมาณงานชลประทานของโครงการค่ะ 2. การดำเนินการตามขั้นตอนและการจัดลำดับความสำคัญ แล้วเราก็จบแล้วนะคะใน part ที่ 1 เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่ 2 กันเลยค่ะ